เรื่องนะมะพะธะและพุทโธ จากหนังสือพ่อรักลูกสาม โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดจันทาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี มีเรื่องเดียวที่จะอธิบายก็คือคำภาวนา คำภาวนานะมะพะธะนั้น ใช้เมื่อใช้อภิญญา และควรใช้เป็นปกติ อารมณ์จะได้แจ่มใส พุทโธและอย่างอื่นเอาไว้ใช้เมื่อยามว่าง ถ้าต้องการอารมณ์สงัดตามปกติ แต่พ่อเห็นว่านะมะพะธะนั่นแหละดีแล้ว เพราะลูกได้อภิญญาจิตจะได้ไม่มั่ว พุทโธเป็นพระนามของพระพุทธเจ้าที่คนเข้าไม่ถึง คือเห็นไม่ได้ก็เรียกชื่อให้ช่วย แต่นะมะพะธะนี้เราเข้าไปถึงพระองค์และรับโอวาทได้ ลูกว่าควรจะใช้อย่างไหน ถ้าเป็นพ่อ พ่อคงใช้นะมะพะธะ จะได้ไม่ต้องตะโกนเรียกท่านไปหาท่านเลย ส่วนในคู่มือแนะนำให้ภาวนาพุทโธ ก็เพื่อคนใหม่ที่ยังไม่ได้อะไร ให้เรียกท่านเพื่อช่วยกำลังตนเองไปพลางก่อน เมื่อมีโอกาสเข้าเฝ้าท่านได้ ก็คงไม่จำเป็นต้องตะโกนเรียก จงอย่าคิดว่าพ่อภาวนาพุทโธไม่ดีนะ ภาวนาพุทโธดี แต่เมื่อเราได้อภิญญาควรภาวนาตามสายอภิญญา อภิญญาจะได้แจ่มใสเสมอ นะมะพะธะก็เป็นคำภาวนาที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมา เวลาจะภาวนาก็นึกถึงท่านอยู่แล้ว และมีกำลังไปหาท่าน คำว่าพุทโธเป็นคำภาวนากลางๆ ใช้เมื่อเริ่มปฏิบัติ ถ้าแยกเข้าอภิญญาหรือวิชชาสาม หรือปฏิสัมภิทาญาณต้องภาวนาตามสายของตน แต่ไม่ถือว่าขาดพระรัตนตรัย เพราะใจเราถึงเป็นปกติอยู่แล้ว